อะไรวะ
ตัดตัดตัดบททิ้งแม่งเลย
ไอ้ห่า
เออใช่โอ้โหแม่งยูริสามเลยเหรอวะเอ้ยเอฟซิลอนสามเลยเหรอวะ
เอ้ยทำไมกูเห็นคนอื่น
ดูดิ
เหี้ย
โหลดเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนอันนี้รอตูก่อนตูมันรีใช้กัน
กูไฮเฮด
เออเคตูโหลดแล้ว
กูไฮเฮด
เอาตูตูตูโหลดแล้วใช่ไหมพี่
โอ้โหแม่งเป็นไฮเฮลแค่คนเดียวให้ตายเถอะ มาโหลดแล้ว
โอ้ไฮ ไฮเฮกูจอยสู้อ่ะ
นี่บอกแล้วเป็นที่ไคเอ็นเนี่ยถ้าเป็นในมิโตะทำไงรู้ไหมเพื่อนลงเกมใหม่ลงเกมใหม่นี่กูทำไงมิโตะเออตูลองลองรีไคเอ็นก่อนได้เลยเห็นไหม
อ่าฮะ
ไม่ต้องห่วงตูเพื่อนถือว่าฝึกทัวร์นาเมนต์ตบเจ้าของทัวร์นาเมนต์กับตบเวเดอร์
เปล่าเพื่อ
อ่าเราแอลไลน์ของใครนะ
อะไรกับเวเดอร์พี่
อะไรกับเวเดอร์พี่
ไวเดอร์นะโอเค ปีมานี่
ทำไมพี่แม่งพูดเหมือนลวนลามแบบวันนี้
<laughs>
รู้กูจิตตกปรกคนเดียวเพื่อน
เดี๋ยวนะ ไอตู่ได้ไฮเฮดเหรอ
ใช่
ทำไมวะ
ไอ้ห่า
ตู่มาเล่นเป็น
พอมึงเล่น ไม่ไม่ประเด็นอ่ะมึงพอมึงเล่นกับกูมึงได้ทีมแบบที่มึงเล่นไม่เป็นแต่พอมึงลาเวลาฝั่งข้ามมึงได้ไฮเฮดโอเอ็นทั้งนั้นไอ้เหี้ย
อ่าฮะ
ส่วนต้นตีน
เดี๋ยวตู่กูทำอะไรดูกูกูขึ้นเทคเลยนะกูขึ้นเทคแพนดอร่าเลยเดี๋ยวดูนี่ตู่ กูขึ้นแพนดอร่าแล้วเทพอ่ะ
อ่าฮะ
เปิดบ้านมาเรียบร้อย
อ๋อชิบหายแล้วไอ้ฝ่ายตรงข้ามแม่งแม่งสองบ้านเรียบร้อยจ้า
ที่หมายแล้วตู่กูตั้งลงไล่ผิดไปขุดทองข้างหลังบ้านกูไปได้กูไปได้ไอ้ท็อปแล้ว
อ้าว อ้าว
ชิบหายไปได้ท็อปสองแล้วตั้งลงแร่ไว้ดูดดูดได้ ทองชิบหายแล้ว ขอโทษตู่เพื่อนแต่ไม่เป็นไร เราไม่โกรธนายหรอก
อ๋อ
พี่พี่ฟันเล่นอะไรวะพี่ฟันเล่นอะไรอ่ะ
เอาเฮด
เอ้ยมันไม่กัดกูด้วยเย้ยโอเค
อ๋อไฮเฮดโอเค
ขอบคุณที่ไม่กัดครับ ขอบคุณที่ไม่กัดกันดีเย้ย
หาบ่อน้ำมันไม่เจอ
ขอบคุณที่ไม่เกิดกันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตู่ตู่มุมขวาบนเลยเพื่อนกูมาไว้ตรงนั้นอ่ะที่มึงมืดๆอ่ะ
เบบี้
หืม
ถ้าเกิดเรายัง
เอ้ยได้ใส่บอลเอ้ยเอนจิเนียร์ใส่แม่งครับ
ในกรณีเรายังไม่ได้ขึ้นโรงแรกเงี้ยแล้วเราไปยึดไอ้โรงแรกที่มันเป็นแบบไอ้ตรงที่มันมีให้ยึดอยู่แล้วใช่ไหม
ว่า
พอยึดปุ๊บมันสามารถขึ้นเออขึ้นได้เลยอันนี้กูเพิ่งรู้
อ่ะมันขึ้นเด็กได้เลย กูรู้นานแล้ว
อืม
เพราะมันนับเพราะมันนับเป็นในนี่มันไปเขียนเทคไอ้นั่นไว้ว่ามันเป็นนับเป็นในนี่เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้มึงรู้
เออเดี๋ยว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 
เฮ้ยโอ้โห
ไม่เราจะเห็นสิ่งที่โรแมนติกแทงโอ้เดี๋ยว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  ก่อนเลย
อ้าวพี่ เออเออเออเชียไอ้ลันลันเชอร์บัตโต๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเวเดอร์
แค่แค่ตัวเดียวก็เฟี้ยวได้
<laughs> เวเดอร์ perfect timing ที่ไหนเนี่ย
เอ้ยไปเดินระวัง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 
Beacon placed.
เอ้ยเชียบยิงผิดทาง
โอ้ย
Unit ready. They can't
โอ้แม่งโดนป่วนวะได้เลย
Speed of sound. Building. Our base is under attack. Speak up. Repairing. Unit lost. Construction complete.
ทางขอโทษ
Training.
ไม่เป็นไรเพื่อนกลัวไปทิ้ง
Construction complete.
ถ้าเล่นกับลิปปี้ไม่ต้องห่วงรถถังรถรถถังมันเอาไปทิ้งเนี่ย พาทิ้งเลย
ไม่เชิงอ่ะถ้าเรากูใช้ประโยชน์กูไปป่วนเสร็จปั๊บให้ฝั่งข้ามสแปมเงินเพื่อกันบ้านเสร็จอะเสียเงินกับ unit แล้วเรากูดูแล้วเขาขุดแร่ไม่ค่อยได้ป่วนกันเงินกูก็ชิวแล้วก็ทิ้งได้แหละตรงนั้นแล้วก็มาปั่นกองทัพใหม่เตรียมสำหรับแผนใหม่
อ่าฮะ
กูกูมีวิธีการเล่นกูเพื่อน เราไม่เหมือนกัน
Construction complete. Unit ready.
ไม่ไม่ต้องพูดงี้ใช่ไหมมิโตะได้ข่าวว่ามึงโดนเทคหนึ่งกูรัดนี่
Unit ready. Our
ไอ้อะเอฟมึงเอ้ยเรียบร้อย
อ้าว
เอ็ม ที วี พี่ฟันไปแล้วเพื่อนแต่พี่ฟันก็สร้างได้สร้างได้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฟังได้ฟังได้อยู่ไม่เป็นไร
ช่างแม่ง
ห้อง
Unit lost. Unit
เออ what the fuck
Unit ready.
ว่า พัง
พี่บี้
ปล่อยรถก่อน
พี่บี้
อืมว่า
มึงจำไอ้ตอนที่มิโตะมันไอ้นี่ได้ปะมันรีบขึ้นเทคสามแล้วมี unit เทคสามจะเสือกแพ้ unit เทคหนึ่งกูอะทั้งนี้มันสแปมเยอะกว่า
ไม่ได้เพื่อนกูไม่ได้ดูกูลืมเพื่อน
เขา
เอากู
ตอนนั้นไอ้มิโตะมันอยู่ฝั่งกับพี่วันไงมันก็นานแล้วล่ะ
นานแล้วกูจำไม่ได้เพื่อนรัก
อืม จำจำไม่ได้มันเป็นอะไร ที่ไม่แปลก
เห็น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 นั่นแหละสาเหตุทำไมกูสแปม ยู เอฟ โอ มาเพื่อน
อ่าฮะ
ไปก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวกูเคลียร์รถถังให้
แม่งเปิดเอ็นจินว่ะ
เดี๋ยวกูจัดการรถถังมึงจัดการทหารแล้วกันเพื่อน โอเคเสร็จละ ปรับถอยแรงโน้มถ่วงพร้อมแล้ว
Unit ready.
ทำไมตังค์กูหมดวะ
Unit ready.
รถแรกผมก็มีตั้งห้าคัน
ต้องห้าคันเลยนะ
New construction options. Unit ready. Unit ready.
หืม
Structure abandoned. Our base is under attack.
พักนั้นจะเข้าใจความหมาย
Repairing. Unit ready.
ไม่ต้องมีดี
Unit ready.
เอาไปทิ้งพี่แต่แต่ก็หมดประโยชน์แล้วตรงนั้น ไม่ได้เล่นนาน control กูกูห่วยเลยข้างบนเพื่อน
Back to where you belong. I am yours to command. Construction complete.
แบบนี้ดูเหมือนเก็บเงินยาก
Construction options.
ไม่ยากอยู่ที่ control
Target. Building.
กูโดนปล้นตังค์แน่เลยตังค์กูหมด
Unit lost. Unit lost.
พอไม่ได้พอไม่ได้
Unit lost.
เอาไปเล่นอยู่
Unit lost.
พังผ่านไฟฟ้าแบบ
Unit ready. Unit promoted.
จ้ะสีฟ้าอะไรวะ
Unit lost.
อ๋อทำไฟฟ้า ไปเพื่อน
Unit promoted. Construction complete. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Training. Unit ready. Unit lost. Unit lost. Unit ready.
โอ้โห
Lost. Unit ready.
โอ้ no
Unit lost.
คนที่เลยตายเถอะ
Unit ready.
โอ้โห
กูก็โดนอยู่เพื่อน
ชิดที่หมาย
Unit lost. Unit lost.
กูต้องการบ้านเพื่อนกูได้กันบ้าน
Unit ready. Unit lost.
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ถอยแบบ
Construction complete.
โอเคถอยแบบ
Unit ready. New construction options. Building. On hold. Cancel. Unit ready. Unit lost.
มึงรู้อะไรไหมเพื่อนตั้งแต่ฐานกูพังไปเงินกูกลับขึ้นมาเลยเย็ดเคคือกูไม่น่าสร้างฐานไม่ดิไม่น่าสร้าง unit เพื่อคุณภาพการเงินที่ดีของคุณ
Construction complete.
กูก็ดักเพื่อน
Unit ready. Building. Unit ready.
พี่
On hold.
ไอ้อะไรวะ
Construction complete.
อ๋อ
Unit lost.
รู้ว่าอะไรโทษทีโทษที
กูกูทิ้งก่อน
Unit lost.
อ้าว
Unit ready.
อ้าวไอ้เหี้ยรถแรกกูแม่งไม่ดูดเงินเพื่อน
Unit lost. Unit lost.
ประกันให้กูหน่อยกูกูขายเรดาร์ทิ้งไงกูไม่ใส่ เอ็ม ซี วี นะเพื่อน
อ่ะฮะ
Unit ready. Unit lost. Speak up. Unit lost.
อืม
Unit lost.
อืม
Unit lost.
Shadow of Ultima
Select target. Unit lost.
อืม
Flying the Poen banner. Building. Unit lost.
Shadow of Thai คืออีดา
Unit ready. Building. Construction complete. Building.
อืม
Training.
เรารู้
รีเวอิสลู
กู control กู control แย่ไปแล้วด้วยขอโทษเพื่อนกูลืมวิธี control ไปหมดเลย
อ่าช่วงนี้ดิไม่ได้เล่นบ่อยเนาะ
เพราะเมื่อวาน ผมเลิกเล่นแล้วพี่เพราะว่าคนในกลุ่มเราแม่งไม่เล่นกันผมก็โอเคกูย้ายเกมไปเล่น Apex
Unit ready.
อ้าว
Select target.
แค่นั้นแหละพี่
เอ่อมันกี่วันแล้ววะเนี่ย
ผมไม่ได้เล่นมาหลายวันเหมือนกันส่วนใหญ่ผมที่ทุกคนเห็นผมผมจะล่าสุดก็ไลฟ์ไปเมื่อสองวันก่อนมั้งแค่แค่ไม่ได้เล่น พี วี พี ผมจะไปนั่งเล่นแค่เขียนโค้ดโชว์ชาวบ้านเฉย
อ่าฮะ
Nanofiber sink complete.
โอเคก็เดี๋ยวเข้าไปแล้วก็ค่อยๆนี่กันไปแล้วกัน
Construction complete. Building.
ผมไม่ได้อะไรมากแพ้ชนะก็ปกติอ่าหัวร้อนผมก็ยอมรับหัวร้อนแต่ผมก็โอเคเล่นกันเองไม่ได้อะไรมาก
อ่าฮะ
กูไม่ได้เล่นแบบจริงจังแบบไอ้มิโตะไอ้เหี้ยกูต้องชนะเท่านั้น อะไรกันเลยการที่แพ้แล้วกูต้องหัวร้อนไม่ใช่กูกูรู้ว่ามันหัวร้อนแพ้ก็หัวร้อนแต่ก็แค่ยอมรับว่าเราเล่นไม่ดีก็แค่นั้นมันก็ไม่ได้ยากอะไร
อ่ะเอางั้นเลยเหรอ
Construction complete.
แค่มึงแค่บอกว่ามึงยอมรับกูเล่นกากก็ก็มันไม่ยากมันแค่มึงแค่ยอมรับ
เอานะอย่างนั้นเราก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นสองสอง
โอ้เชีย
ศูนย์ศูนย์สองไม่ได้เป็นไอ้ศูนย์สองแปดสองนี่ใคร
เออ
ลืมละใครวะ
เชี่ย อ่าไอไอชิโยไงพี่
เอา เส้นก็ลืมละใคร
แล้วจริง
มาไม่ต้องอะไรมากวิ่ง
กูว่าโฟนคนโดน กูกูว่าโฟนคนโดน
ว้าว
nerf เรื่องเดียวเพื่อน เรื่องทหารต้นเกมไม่เชี่ยแม่งรัดได้
เออนั่นดิ
มันมันไม่มันความรู้สึกมันไม่เหมือนทหารฝ่ายอื่นนะ ถ้าอย่างอะไรจะรัดทหาร จี ไอ มันก็รัดได้แต่อาจจะไม่ได้คุณภาพดีเท่าไหร่
เออ ว่าแต่ว่า
มันต้องการ
ว่าแต่ไซคอมมันมันได้ผลของไอ้เมกาโลดอนแอเรียนาไหมวะ
นะครับไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้ต้องเขียนโค้ดเอา
เออ
แต่มันมีใน challenge challenge madness มันจะติดแต่ผมเขียนแต่ไอ้ในผมเขียนให้ติดได้ผมผม
นี่แต่ challenge เนาะอ่า เออก็ดีละไม่งั้นแม่งแม่งเคนชิบหายเลย
เขียนดิ
เออชาโดแข็ง
Unit ready.
อันนี้ก็แบบว่าเออเราก็เล่นแบบเบื่อชิบหายเลยวิ่งไป
เอานะ
วิ่งลัดแบบวิ่งลัดไปแบบเบื่อเบื่อแล้วแม่งชนะเฉยเลย
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวทำไม unit กูติดติดโล่ไงวะตู่อ๋อ Knight barrier ป่ะ
อ่าน่าจะแบบว่า kinetic barrier มั้ง
What the fuck กูก็งงไงใช่ไหมถึงติด
Unit ready. Building.
ไล่เหยียบแบบ เออสเกิร์ตเหยียบไม่ได้เนาะ
ยังไม่ได้พี่ยังไม่ได้
อ้าว กำ เออแตก
คำคำ
พี่วัน
นี่มันกูคำ
พี่วันเห็นแม็กกาแม็กการอนใช่ไหมแล้วที่เห็นเสานั่นไหมเสาที่เพิ่มอ่าเป็นเกาะเออวิ่งเข้าไป
เห็น
ไว้เพื่อน
ก็เราเพิ่งปักชาร์จไปเมื่อกี้นี้อะเนาะ ไม่ทันแล้วโอ้ยโมเวอร์โอ้ย
ไม่ว่ากูแตกเพื่อน
<laughs>
ที่บายแล้วผู้การ
คือต่อคือขนาดที่แบบว่าหลายแผ่นมันก็ nerf เฟอร์เอ็นไปแล้วนะแต่แม่งก็ยัง cringe อยู่ดีวะ
มันผมว่า nerf ประประเด็นหลักอะผมว่า nerf เกาะโฟเอ็นดีกว่าไอ้ไนท์เฟรมอย่างงี้จะดีกว่าราคาอย่าไป nerf เพราะว่าราคาหุ่นไอ้ตัวมันสี่ร้อยแม่งแพงเดี๋ยวมาแป๊บนึง
เอ๊เดี๋ยวนะ อ๋ออ๋อ อ๋อชิบหายรถแร่หมด
กูกูเล่นอยู่อะแต่แต่ย่ากูโทรมาแป๊บเดียวเดี๋ยวกูวางอย่างนี้เลย
อ๋อเดี๋ยวนะลืมเดี๋ยวลืมดูรถแร่ฮะแม่งพังหมดเลย
The shark comes to land.
เพิ่งสังเกต
ย่ากูโทรมาประวางปุ๊บเลยว่าเดี๋ยวฟ้า
Construction complete.
ผมว่านายต้องใช้เพื่อนสิ่งที่เรียกว่าล้าน
ฮะลาด
ลาดลาด
This is the finale. Yes, Commander.
ไม่ใช่ลานนะลาด
เออ เจ็ด
เออแต่เพิ่งสังเกตเมื่อกี้นี้ว่ารถแรกกูหายหมดเลย
We will do what's right.
ผมก็ปกติ
โอ้ย
เอาพวกมันและฆ่ามัน
Finale.
ตอนนี้ตังค์เหลือเจ็ดบาทให้ตายเถอะ
เหลือห้าบาทพี่เอาอะไร
ใครใครรักสถาบันอะไรนะ
We'll secure that area.
โอ้จัดการมัน
เออ
<laughs>
โอ้เชีย
สิ่ง รู้ไหมสิ่งที่เหี้ยสุดในเกมนี้คือเหี้ยอะไร
<laughs> ชิบหายละ
วิ่งการลิสก็ไม่ได้โหดครับผมถ้าเจอโมเรเลสกับไอ้บุชเอ้ยไม่ใช่โมเรเลสกับไอ้อะไรวะลาน
Base is under attack. Repairing.
ตัวอยู่เพื่อนยิงมา
โอ้
กูดีพอยต์ด้วยแหละ
ยโอ้ย
Unit lost.
ว่าแต่ว่าเดี๋ยวเราแล้วไอ้ตัว miner มันไม่ได้ดีแล้วเหรอวะ ว่าแต่ miner มันไม่ได้ดีแล้วเหรอวะเดี๋ยว อ๋อเสียเงินไม่พอให้ได้เถอะ
Our base is under attack.
โอ้ยอย่าแตก
มีมีดูเรื่องมานะพี่
Structure sold.
เอาพิษมันขายหมดเลยเหรอ
เปล่าเงินไม่มี
ไปเลยตูไป go go go
Unit ready.
Let's go hunting
ตัวล่อหน่อยเอาตัวล่อ
เอ้า
Our base is under attack.
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วกูได้ดูแล้วแล้วไอ้เหี้ยตอนนี้แหละกูขอกูขอหน่อยกูยังขาดกูยังขาดตัวตัวดำดิน
ฮะ โอ้โห
กูได้แล้ว
โอ้ให้ตายเลย
กูรอตั้งนาน
คือแม่งชิบหายเจอโมว่าตัดแร่แล้วแล้วเราลืมดูไงมันแปมเพลินไปเลย
ไอเดียอยู่ที่บ้านนี่ไงคนหนึ่ง
Repairing.
โอ้ชิบหายแล้ว
กูกูกูก็
แตก
Building.
โอ้ชิบหายแตก
Primary building selected.
เงินไม่มีให้ตายเถอะ
กูกำลังคิดเลยว่ากูกูจะกูกูจะเล่นยังไงดีว่าบ้านกูก็ไม่มี
Repairing.
กูเจอจริง
Our base is under attack.
โอ้ยแม่งเจอโมว่าตัดแร่ตายเถอะ
Ready. Ore miner under attack.
ขณะที่พี่กำลังชิวอยู่
Deploy here.
โอ้เชิดตูเพื่อนคนละซัดเปลี่ยนโหมดเลยเพื่อน
เอ้ย ไอ้เหี้ยขายก่อนเอ้ยเดี๋ยวจะ เราจะไม่ให้ มาวิ่งวิ่งหนีแบบ
รู้ไหมว่าอีคาเนี่ยมันไม่ได้มีไว้เพื่อยิงนะเว้ย
อ้าว
ไว้ระหว่างไอ้เหี้ยเมลว่ากูไอ้เหี้ยเมลว่ากูตาย
เอามันกันอีกโอ้โห ไอ้
ไอ้เหี้ยเมลเวอร์กูตาย มึงรู้ไหมเนี่ยตอนที่อีคลามึงตกทับหัวเมลเวอร์กูพอดีเลย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
บอกไปแล้วมันไม่ได้มีไว้เพื่อยิงนะเว้ยอีคาร่า
จะอ๋อเจตนา
โอ้ย
ไอ้เหี้ยคาคาหัวกูเลยเพื่อนเมลเวอร์กูหัวแตกไอ้เหี้ย headshot ไอ้เหี้ย
โอ้ยแม่ง
เราพี่
คือดันมาพลาดตรงที่มันโดนโดนบอลตัดแร่เนี่ยแล้วให้ตายเถอะ
ผมก็นั่งขุดทั้งแม่ขุดขุดรถแร่พี่เพลินมากเลยเมื่อข้างบน
เออไอเราลืมสังเกตเนี่ยแต่คุมกลางให้ตายเถอะ
กูเห็นอะ เออเพื่อนอะแดปไปเยอะมากเลยเพื่อน
Unit lost. Our base is under attack.
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดนลายิงตายเหรอ
ลานลานยิงลานไงเพื่อน
มึงโดนลายิงตายเหรอไม่ใช่หรอกเกมเกมเกมนี้กู control กากไปหน่อยแล้ว
ไม่ว่าอะไรเพื่อนก็
เออ
ความ
มึงไม่มีเมาส์แต่แต่มึงก็เล่นโอ
นี่
ที่
เคเพื่อนกูกูมองว่ามึงโอเค
เออไอแม่งไอเราก็กำลังกำลังห้าวสักสวยเลยจนกระทั่งรถแรงกูหายหมดเลย
Our base is under attack.
คือก็ว่าทำไมเงินว่าก็ว่าทำไมเงินแม่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขายทิ้งก่อนไม่ให้ไม่ให้
อย่าไปโล
ดาเมดาเม
ไม่พี่ผมอุตส่าห์เอาออกมาตั้งนาน
Base is under attack.
ดาเมดาเม โอ้เต่าเยอะ
เข้า
Repairing. Unit promoted.
โอ้
Unit lost. Repairing.
โอ้แม่ง
ต่างคนต่างเละอะตอนเนี้ย
ต่างคนต่างเลต่างเลเป็นโมเลแล้วก็เลไปหมด
ไอ้เหี้ยทำไมตรงกลางมันยังรอดอยู่
เหี้ย ตรงกลาง
เอา เอาที่ผ่าย
กูโคตรเศร้าตัวเนี้ยกูกูเศร้าเมลเวอร์กูโดนไอ้นั่นตกใส่หัวตายเหี้ยโคตรคลีนเลย
โอ้โห
ปากหัวแตกไอ้เหี้ยกลางกลางกระบาลเลย
อีคาร่าเพื่อนมันคือเทมเบอร์เพื่อน
อีคาร่านะอีคาร่าน่ะ
โอ้โห
เขาไม่ได้มีไว้ยิงหรอกเพื่อนแต่มีไว้เชียร์ชิปเปอร์ตายเลยเหี้ยคาหัวเมลเวอร์กูเลย
โอ้โห
ไอ้ตูมึงเห็นใช่ไหมเพื่อนคาบ้านเลยเหี้ย
ใช่
โอ้ยแล้วแม่ง
อีคาร่าอะมันไม่ได้มีไว้ยิงเว้ย
คือไอเราก็งงไอเราก็งงทำไมแล้วเอ๊ะทำไมรถแรกกูมาตั้งตั้งเสร็จแล้วทำไมเงินกูกูเหลือนิดเดียววะ โอเคพอทิ้งรถแรกทีหนึ่งก็เออนั่นแหละรถแรกกูหายหมดเลย
จริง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 
เอ้ยเดี๋ยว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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยูริคนนี้มันแปลกๆแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ยูริพี่
<laughs>
มันคือ Ranger มันไม่ใช่ยูริดำดินกูเองเพื่อนใจเย็น
เนี่ยกูไม่อยู่แล้ว
กูขโมยเข้ามา
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ลานไฟไหนเนี่ย
ไม่ใช่ฝ่ายเราแน่นอนพี่
ฝ่ายเราไม่ใช่ไม่ใช่ไข่มุก
เดี๋ยวลานไฟวะ ไม่รู้
อ่ะอันกูนี่แหละพี่
อ๋อลานกู
เจอเพราะลากันเอง
ทำไมพี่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 มีปัญหากับน้องลานน้องลานของผมนะพี่
เปล่าไม่ใช่หลอด
ไม่ได้แบบมุ้งแง่อันอันไอไลน์แม่ง
โอ้โห
Back where you belong. Chivalry is not dead. Forge ahead. As you wish. Back to where you belong.
เฮ้ยไม่ได้
Our base is under attack.
ขาย ทิ้ง
As you wish.
ไอพี่นั่นคือโรงแรมสุดทางพี่นะ
Die like a man.
ไม่สนเว้ยขายทิ้งแม่ง
Fearless, fearless. Back to where you belong.
Where is Nuke?
ที่ตามเป็นจริงเนี่ยผมทันไอ้เชี่ย
Forge ahead.
ไปแล้ว
Flying the foreign banner.
เอาแล้วใครมาเล็ง
อีดาว
กูเนี่ย
Not dead.
เอ้ย
Our base is under attack.
โอ้ยขายขาย
Unit lost.
เวอร์เวอร์
โอ้เชี่ยไอ้เวเดอร์มึงเห็นได้ไง
Unit lost.
ตายหมดเลย
เปล่าไม่ใช่มันไม่เริ่มยิงผมไม่ใช่หรอวะ
เอาตุ่มเหรอ
Unit lost.
แต่ผมยิงสุ่มพี่
มันยิงคอนไฟตรงพื้นนั่นแหละ
Unit lost.
ใช่พี่ผมยิงสุ่ม
Unit lost.
สู้สู้สู้
Our base is under attack.
นี่ตกใส่ตกใส่
เออจะตายจะตายตกตาย
กูพยายามแบบพลังงานพี่ฟันอยู่เพื่อนและน่าจะสำเร็จมั้งตูเพื่อนกูว่าทิ้งกันนั้นไปเลยเพื่อน
คำคำคำพูดคำเดิมเพื่อนนายรู้ไหมว่าเยคลามันไม่ได้มีไว้เพื่อเพื่อยิงนะเว้ย
น้ำตองแบบสัตว์เพื่อน
โอเค วิ่งหนีละ โอเคบายไปเถอะตี
ตีแพ้พี่ชาย
เมื่อว่ากูกูตายอีกแล้วกูแบบว่าเดี๋ยวปะ
โอ้โหตาย
โอ้ย
พี่รันพี่รันตายไปแล้ว
พอตายก็ต้องตายเลยเพื่อนพวกของต้ม
สู้สู้ตู
ขายบ้านทิ้งครับ
ต้องขาย
Construction options. Building.
อะไรพี่ฟันเขาก็จะไม่เหลือเหี้ยอะไรเลยเอ้ยพี่ฟันเหลือโรงแรมอยู่นี่หว่า
อ่าฮะ
ขโมยเงินดิเพื่อน
นี่มีแบบท่อเทียมไอ้เหี้ย
ดี
ตังกูพี่ฟันเขาพี่ฟันเขาก็ไม่มีตังค์เหมือนกันเพื่อนเขา
เหี้ย
อ่าฮะ
เทียมเหรอแต่พี่ฟันเขามี เอ็ม ซี วีนะเพื่อน
เขาไม่ตูดเพื่อน
อ่าฮะ ว่าแต่ว่าโอนถ่านไปให้เวเดอร์ได้ไหมวะ
ไม่ใช่วอลคราฟพี่
ก็แลนเลอร์สาม
ตูเพื่อนหลังบ้านมึงโดนเอ้ยเออกูกันนี่หว่า
เดินไปแล้วกูเดินแล้วกูเดินแล้วไปแล้ว
New construction options.
โอ้ยให้ตายสิ
มันมันบินหนีอ่ะ
ไฟเดมคิวเดมหาพวกมันแล้วก็เยะพวกมัน
คำมีคำมี
Construction
ตูเพื่อนเรานีด
เดี๋ยวรีพอยรีพอย
เรานีดมอ
Construction options.
ไปทำห้าอะไรวะ
รีบอฟันเจเนอเรล
ไปละ
เออ
ตังหมดเพื่อนแป๊บนึง
กูจะแปม Hijacker ก่อนเพื่อนถ้า
อืม
Hijacker สร้างอะไรแล้วกูสร้างนานแล้วเพื่อนกูจะไม่กูจะสร้างแต่ Hijacker แล้วไปปล้นรถเขา
ว่าแต่มันโดดลงมาไม่ได้หรอ
โดนมาดีพี่ผมสแปมโดนล่มคาบ้านอยู่
อ๋อเห็นละ เออแต่เดี๋ยวว่าไปมันก็เปลี่ยนเปลี่ยน Hijacker ให้กลายเป็นอันนั้นแล้วเหรอเดี๋ยว
เป็นตั้งแต่สามจุดห้าแล้วพี่โหโคตรเซ็งเลยคือ
ตั้งแต่ไป
แต่แต่มันก็โกงไหมมันก็โกงนะคือถ้าเราสแปมต้นเกมไปเยอะๆคือหลังเกมอะก็ไม่ไม่ต้องทำรถถังก็แล้วถ้าศัตรูสแปมรถถังมาสู้เราไงอย่างที่พี่ฟันพี่บูมมังเคยทำเขา
อ่า
Shadow Ring ใส่ Hijacker มันเป็น spy จากนั้นขโมยรถแม่งหมดเลย
ประเด็นคือมัน
มันโกงไหมมัน instant
อ่าประเด็นคือมันอาจจะแบบว่ามันไปขัดคิวสร้างมันก็เลยคนเขาเลยไม่ไม่ค่อยสร้างกัน
ไม่เชิงมั้งพี่แต่แต่มันโกงตรงที่ไอ้นี่อ่ะ มันมันอย่างที่ผมบอกมัน instant kill เลยมันฆ่าทันทีเลยรู้เปล่าพี่แบบอ่ากูกูขโมยรถไหนแล้วรถของกูทันทีเลยประมาณนั้นมันก็เลยเหมือน instant kill
ก็อารมณ์คล้ายๆเหมือน Hijacker แหละ Hijacker
พี่เรามีงานต้องทำนะเพื่อน
ไม่ใช่ ไอ้แล้วไอ้ไอ้
ไม่มี
พี่ไง
ไอ้เครื่องเครื่องอะไรวะ
อ่ากูรู้กูรู้
ไอ้ตัวที่มันยิงออกมาเป็นนั่นเนี่ยคุณอะ
Unit ready. Chivalry is not dead. Back to where you belong.
ฮะ เออเดี๋ยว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 
Night Flame, here
ยิงแม่งก่อน
Technology stolen. Stand and die like a man.
เฮ้ย อ่าลิเบ้จะขโมยตังค์เราเราเหลือเจ็ดบาทนะ
เศร้า
<laughs> เออเดี๋ยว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 
แต่รถแรกพี่ก็ไม่มีแล้ว
หนีก่อน
อย่าอย่าอย่าว่าแต่พี่ฟันเลยตังค์กูก็ไม่มีแล้ว
ก็หาตัว stealth detector แบบ
เฮ้ย
เพื่อนเราต้อง Dominator เท่านั้นเพื่อนรัก ปณิธาน
เอ่อ เวเดอร์เห็นเห็นตรงกลางไหมเห็นที่ mark ไว้ไหม
หลังบ้านหลังบ้านนะเว้ย
รถ รถแร่ในละรถแร่ทำไมเดินรถละเวเดอร์ข้างหลัง
<laughs> กดตี
ไหนตรงไหน
ก็
ข้างหลังเลยอะ
ข้างข้างหลังบ้านอะหลังบ้านเราเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ช่างแม่มันเถอะพี่
อ้าวเปล่า
<laughs>
เจเชมเบอร์มาแล้วเพื่อน
กูอยากเล่นแต่ก็ไม่ได้เล่น
เมื่อไรจะได้โน้ตบุ๊กเพื่อน
อืม อืม แม่บอกว่าสิ้นปีเนี้ย
ตังค์ไม่มีเลยจ้าโอ้ย
โอ้ยอีกครั้งตบหัว
สี่ชั่วโมงเลยโอ้โห
พี่คิดว่ารถแรกสองคันพี่มันจะกันเมเวอร์ผมคนล้างรถผมได้เหรอ
มั้ง
มันหนีได้พี่แต่แต่ ผมฆ่าได้แต่มันหนีเร็วว่ะผมสู้ไม่ได้ว่ะพี่เศร้า
อ้าว
โอ้ยโดนสะกด
โอ้ยเงินไม่มีให้ตายเถอะ
โอ้กูให้มึงเลือกเพื่อนระหว่างค่าภาษีของกูทั้งหมดกับ unit ของมึงอะ
<laughs>
ลืมไปมันเป็นเลทอยู่นี่หว่า
เพื่อนประกาศให้มึงเลือกเลยเพื่อน
มันมีเลทเพื่อนมึงเข้าใจ
โอ้แม่งและแล้วสอว่าแต่เอ็มโอมันน่าจะมีมันน่าจะมีแบบระบบให้เราโอนโอนโอนอาคารให้เพื่อนโอนฐานทั้งหมดให้เราให้เพื่อนได้นะเนี่ย
ไอพี่ถ้าพูดถึงนะโอนเงินดีกว่างั้นน่ะ
อ่าฮะ
ตายอย่าตายกูตาย
โอ้ยเงินไม่มี
ขายตูดพี่เหมือนเหมือนป้าป้าอิงอ่ะนั่นน่ะ
เอ้ย เอาเรื่องจริงมาพูดแล้วมึง
ขอโทษครับคุณอิงรับ
ไม่ไม่อิงเขาไม่รู้เพื่อนอิงเขาไม่ได้ยินถ้าอิงเขาได้ยินเขาเถียงมึงละแต่ถ้าเขาเถียงแสดงว่ามันไม่เป็นเรื่องจริงเพื่อนแต่ถ้าเขาไม่เถียงมันเป็นเรื่องจริง
ก็
แต่เขาไม่เถียงแสดงว่ามันคือเรื่องจริงเพื่อน
เออเดี๋ยว อ้อยแม่งเละเงินไม่เงินไม่มีให้ตายเถอะ
เอ้า แต่จะขโมย
เอานะ เออนี่อิงอย่างอย่างเงี้ยของพี่ฟันอ่ะเขาสู้ไม่ได้จริงแต่รอบเมื่อวันก่อนอ่ะไอ้มิโตะแม่งสู้ได้แต่เสือกกดยอมแต่เนี่ยพี่ฟันเขาไม่มีจริงๆกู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 ยอมรับกูตัดรถแรกพี่ฟันเองไอ้เหี้ยเฟี้ยวพอ
เอานะ อ้าว คือเงินเงินเราเหลือเจ็ดบาทเดี๋ยว
น่ะแล้วแล้วก็ไม่มีรถแร่เล่นด้วยพี่ฟันเขายอมไอ้เนี้ยไอ้น่ะน่ายอมมากกว่าแต่แต่เขาไอ้ไอ้ไอ้มิโตะเพื่อน
คือ
ไอ้เหี้ยเป็นแนวหน้าเสือกกดยอม
ไอ ก็ไม่ก็ไอเราก็บุกไอเราก็พลาดตรงที่แบบว่าเราเราลืมดูรถแรงไงว่ารถแรงแม่งหายหมดแล้ว
ไปดีกว่า
ชิวหมด ชิว
เละ
ไปดีกว่า
พี่ฟันกูชิว
โอ้โห
เมาก็ไม่มี
โอ้น่าไม่เป็นไรไอ้เหี้ยกู
มีหมดทันทิ้งไง
กูชนะได้ไงวะตู่ กอดกอดตู่ขอบคุณที่แบกตู่มันต้องอย่างนี้เดี๋ยววะตู่ทีมนี้มึงทำอย่างนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้แม่ง
ไม่ตก